สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องผลการเลือกตั้งล่าสุดที่ญี่ปุ่นนะครับ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นผลที่ค่อนข้างสร้างความประหลาดใจ แล้วก็ส่งผลต่อตลาดการเงินแบบทันทีเลยนะคะ
ครับ เรามีบทวิเคราะห์เรื่องผลกระทบเลือกตั้งญี่ปุ่นต่อตลาดการเงิน อ้างอิงจากแหล่งข่าวต่างประเทศด้วย คือผลมันพลิกโผพรรครัฐบาลเดิมแพ้ไป แล้วก็มีพรรคใหม่ขึ้นมาที่เขาว่าเป็นแนวประชานิยมขวาจัด
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจว่ามันกำลังบอกอะไรเราบ้าง
เอาล่ะครับ เรามาค่อยๆดูกันดีกว่า จุดแรกเลยที่น่าสนใจมากคือ เงินเยนครับทำไมมันแข็งค่าขึ้นทันทีหลังเลือกตั้ง อันนี้ผมว่าหลายคนแปลกใจนะ
ใช่ค่ะค่ะ คือปกติเนี่ยเงินเยนมันมีสถานะเป็นเหมือนสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven ที่พอมีเรื่องไม่แน่นอนในโลกคนก็จะหันไปถือกัน
อ๋อ ครับครับ
แต่ทีนี้ความไม่แน่นอนมันเกิดในญี่ปุ่นเองเลย การที่เงินเยนแข็งค่าขึ้นเพื่อตอบสนองเรื่องในบ้านตัวเองเนี่ยมันก็น่าสนใจอาจจะเป็นแค่ปฏิกิริยาแบบระยะสั้นมากๆ ที่ตลาดตอบสนองไปก่อน
แบบ knee jerk reaction ที่ว่า
ใช่ค่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าการเมืองในประเทศตัวเองไม่นิ่ง ค่าเงินมันน่าจะอ่อนลงมากกว่านะคะ ไม่น่าจะแข็งขึ้น
จริงด้วยครับ
ค่ะ การที่ศูนย์กลางความไม่แน่นอนอยู่ที่ญี่ปุ่นแต่เยนแข็งค่าเนี่ย เลยเป็นคำถามว่า เอ๊ะ มันสมเหตุสมผลในระยะยาวหรือเปล่า หรือเป็นแค่ภาพชั่วคราวเท่านั้นเอง
อืม น่าคิดตามจริง ๆ ครับ แล้วถ้าเราหันไปดูตลาดหุ้นญี่ปุ่นบ้างล่ะครับ ข้อมูลบอกว่าเหมือนจะไม่ค่อยสะทกสะท้านเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ตลาดหุ้นนี่ค่อนข้างนิ่งเลยค่ะ เหมือนกับเมินเมินข่าวนี้ไป
Shrug off the news.
Shrug off the news.
นี่ก็น่าสนใจนะครับ ทำไมล่ะครับ ปกติเงินเยนแข็งค่าเนี่ยไม่น่าจะดีกับหุ้นส่งออกของญี่ปุ่นเท่าไหร่นี่ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ปกตินี่ดัชนีนิเก้เขาจะชอบเงินเยนอ่อนๆนะคะ เพราะมันช่วยหนุนบริษัทส่งออก
ครับ
การที่ตลาดหุ้นยังนิ่ง ๆ แบบนี้ถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ขึ้น อาจจะสะท้อนว่านักลงทุนเขาอาจจะเชื่อลึกๆ หรือเดิมพันว่า
ว่าเยนแข็งแค่แป๊บเดียว
อือหือ ประมาณนั้นค่ะว่า เดี๋ยวค่าเงินเยนก็คงกลับไปอ่อนค่าเหมือนเดิม ซึ่งสถานการณ์นั้นมันจะดีต่อบริษัทจดทะเบียนในตลาดมากกว่า เลยอาจจะยังรอดูท่าทีกันอยู่
อ๋อ พอจะเห็นภาพครับ แล้วทีนี้ไอ้ผลเลือกตั้งที่มันพลิกความคาดหมายเนี่ยครับ พอจะมีข้อมูลไหมครับว่าเบื้องหลังมันคืออะไร ทำไมคนถึงเลือกแบบนี้
ตามบทวิเคราะห์นะคะ เขาชี้ไปที่ปัจจัยหลักๆ 2 เรื่องค่ะ ที่ทำให้คนรู้สึกไม่พอใจรัฐบาลเดิม
ครับผม มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องค่าจ้างค่ะ คือค่าจ้างที่แท้จริงมันไม่เพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อ หรือพูดง่ายๆ ก็คือรายได้มันโตไม่ทันรายจ่ายอะค่ะ คนก็เลยรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตแย่ลง
อ๋อ เรื่องปากท้องเลย
ใช่ค่ะ เรื่องปากท้องโดยตรงเลย กับอีกประเด็นก็คือความกังวลเรื่องการเพิ่มขึ้นของแรงงานต่างชาติ อันนี้ก็เป็นประเด็นทางสังคมที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะ
เข้าใจครับ เป็นสองเรื่องใหญ่ ๆ ที่กระทบความรู้สึกคน
ค่ะ ซึ่งพอการเมืองมันเปลี่ยนใหญ่แบบนี้ มันก็พาเราไปสู่คำถามเรื่องผลกระทบระยะยาวนะคะ ประเด็นสำคัญที่ต้องระวังเลยก็คือ โดยทั่วไปเนี่ย ความไม่แน่นอนทางการเมืองสูงๆ มักจะไม่ค่อยดีต่อเศรษฐกิจ แล้วก็ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติเท่าไหร่
ครับ มันดูไม่มั่นคง
ใช่ค่ะ พอขาดเสถียรภาพนักลงทุนต่างชาติเขาก็อาจจะชะลอการลงทุนหรือรอดูไปก่อน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ สุดท้ายมันก็อาจจะส่งผลลบต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นในระยะยาวได้ ถึงแม้ตอนนี้จะยังดูนิ่ง ๆ ก็ตาม
ก็คืออย่าเพิ่งวางใจว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ และอย่างที่ในบทวิเคราะห์เขาย้ำมานะคะว่าไอ้ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ทั้งค่าเงินทั้งหุ้นเนี่ย มันยังถือว่าเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นหรือ infant stages ของการปรับตัวเท่านั้นเอง
ครับ
คือมันอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นเดือนเลย กว่าเราจะเห็นภาพชัดๆว่าทิศทางจริง ๆ ของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะไปทางไหนกันแน่
ถ้าให้สรุปตอนนี้สั้นๆ ก็คือผลเลือกตั้งที่เซอร์ไพรส์เนี่ยทำเยนแข็งชั่วคราว สวนทางที่คิดกัน ตลาดหุ้นยังนิ่งๆ อาจจะหวังว่าเดี๋ยวเยนก็กลับไปอ่อน
ใช่ค่ะ
เบื้องหลังก็มีความไม่พอใจเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมอยู่แล้ว ถึงตลาดจะยังไม่ panic แต่ความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยก็ยังเป็นความเสี่ยงระยะยาวที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ และอย่างที่บอกว่านี่เพิ่งเริ่มต้น คำถามสำคัญที่น่าคิดตามต่อสำหรับคนที่ติดตามเรื่องนี้ก็คือ แล้วหลังจากนี้ล่ะ อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ย มีสัญญาณอะไรหรือตัวชี้วัดไหนที่เราควรจะจับตาดูเป็นพิเศษบ้าง
เพื่อจะประเมินทิศทาง
ใช่ค่ะ เพื่อจะจับทิศทางลมจริง ๆ ของการเปลี่ยนแปลงในญี่ปุ่นครั้งนี้ อาจจะเป็นเรื่องกระแสเงินทุนไหลเข้าออกของนักลงทุนต่างชาติ หรือการประกาศนโยบายที่ชัดเจนจากรัฐบาลชุดใหม่ หรือแม้แต่ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญที่จะออกมา
ครับผม
พวกนี้จะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยให้เราค่อยๆ เห็นภาพรวม